เอาลองเถอะ เอาลองเลย
ที่เอาเพลงอะไร
เอาเพลงโคราชดิ
โอ้
เอาลองอ่ะ
หน้าก็นวลไปอย่างเนียน ใจก็เย็นไปอย่างน้ำ แทนงอนงอนคนยังงาม น้องจะคิดไปยังไง
อ่า
แล้วก็ไหนเป็นไหน ละยายก็เป็นหนวด แต่พุดแย่โคกกวดจำนมนองเป็นแน่
ชะ ชะ
อีนางหอสระอี ที่เขาตีพิมพ์เอียง เมื่อไรน้องจะโอนพี่จะออกค่าพิมพ์อีก
ชะ